สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ไทยอยู่ที่ MoMo Paradise พาทุกคนมากินชาบูพรีเมียมจากญี่ปุ่นครับ มีน้ำซุปให้เลือกสี่แบบลิงก็คือ ชาบูชาบู สุกี้ยากิ คารามิโซะ และทงคัตสึ เปิดแล้ว 14 สาขาในประเทศไทย และอีก 8 ประเทศทั่วโลกครับ ช่วงนี้มีไอติมมาใหม่รสชาติแอปเปิลจากอาโอโมริครับ เริ่มจากบาร์ผักครับ มีให้เลือกหลายชนิดมากๆเลย น้ำดื่มมีให้เลือกกดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือน้ำชากาแฟครับ เมนูที่วีสั่งมาแล้วนะครับ มาเริ่มทานกันได้เลย ไปยังไงกันบ้างครับกับ MoMo Paradise สุกี้ยากิจากญี่ปุ่น ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมส่ง Super Sticker Super Chat และ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของทวีด้วย บ๊ายบาย